แนะนำทีมในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ทีมชาติแคเมรูนหมอผีพร้อมร่ายมนต์ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง แจก ไอโฟน สิบสี่ Pro Max รายละเอียดเพิ่มเติมติดตามได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ หมอผีแคเมรูนเป็นอีกหนึ่งทีมแกร่งจากโซนแอฟริกานะครับซึ่งคว้าตั๋วเข้ามาลุยฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นสมัยที่ แปด แล้ว ผลงานในช่วงที่ผ่านมาของพวกเขาหลังจากพลาดไปโชว์ฝีเท้าที่รัสเซียเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว ทัพหมอผีแคเมรูนก็สามารถคว้าตั๋วคืนสู่เวทีฟุตบอลโลกได้อีกครั้ง ซึ่งนับเป็นสมัยที่ แปด ของพวกเขาแล้วนะครับที่มาเล่นรอบสุดท้าย โดยมีผลงานที่ดีที่สุดคือการเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศในฟุตบอลโลก หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่ประเทศอิตาลีแหละครับส่วนเส้นทางเข้าสู่รอบสุดท้ายในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ครั้งนี้ แคเมรูนถือว่าลุ้นเยี่ยวเล็ดกันเลยทีเดียว โดยในรอบคัดเลือกรอบสองโซนแอฟริกา ทัพหมอผีปาดหน้าทีมแกร่งอย่างไอวอรี่โคสต์คว้าแชมป์กลุ่ม ดีนะครับ แล้วก็ตบเท้าผ่านเข้าสู่รอบสาม ซึ่งต้องแข่งแบบเจ้าเยือน พบกับงานหนักอย่างแอลจีเรียล่ะครับ ผลปรากฏว่านัดแรกแคเมรูนพลาดท่าพ่ายคาบ้านศูนย์ประตูต่อหนึ่งก่อนที่นัดที่สองจะมีฮึดบุกไปเอาชนะแอลจีเรียได้คืน หนึ่งประตูต่อศูนย์ ทำให้สกอร์รวมเสมอกัน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และต้องเล่นในช่วงต่อเวลาพิเศษอีก สามสิบ นาที ซึ่งอาเมดทูบายิงประตูสำคัญให้กับแอลจีเรียในนาทีที่ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเมื่อคาวโตโกเอคัมบี้ซัดประตูสำคัญกว่าให้กับแคเมรูนในนาทีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบวกสี่ นะครับและนั่นทำให้จบเกมลงด้วยชัยชนะของแคเมรูน สองประตูต่อหนึ่ง สกอร์รวมเสมอกัน สองประตูต่อสอง แต่ขุนพลสิงโตแห่งยาอุนเด้ได้ฉลองชัยด้วยกฎอเวโกนะครับ และก็คว้าตั๋วมาลุยกาตาร์ได้แบบดราม่าสุดๆ เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาทีมชาติแคเมรูนจบอันดับสามนะครับ ในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์ที่พวกเขาเป็นเจ้าภาพ และบวกกับมีความขัดแย้งระหว่างโค้ชกับผู้เล่นซีเนียร์ทำให้โทนี่คอนไซเซาโดนเด้งออกจากเก้าอี้กุนซือ และสหพันธ์ฟุตบอลแคเมรูนก็มอบหมายหน้าที่ให้กับริโกเบซง อดีตปราการหลังของลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งคุมทีม ยู ยี่สิบสาม อยู่ ขึ้นมารับตำแหน่งกุนซือทีมชุดใหญ่แทน และสามารถพาทีมฝ่าด่านแอลจีเรีย คว้าตั๋วเข้าสู่รอบสุดท้ายเวิลด์คัพได้สำเร็จ สำหรับซงในวัย สี่สิบหก ปีถือเป็นตำนานเจ้าของสถิติลงเล่นให้กับแคเมรูนมากที่สุดที่จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นัด และผ่านเวทีฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้วถึง สี่ สมัยนะครับ คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเเก้าสิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สองพันสอง และก็ สองพันสิบ ซึ่งในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ครั้งนี้ ริโกแบร์ซงจะได้ลุยเวิลด์คัพในฐานะผู้จัดการทีมเป็นครั้งแรกนะครับ ส่วนขุมกำลังทัพหมอผีแทบทุกคนล้วนออกไปค้าแข้งในลีกต่างประเทศ โดยมีผู้เล่นตัวหลักอย่างแวงซองอาบูบากาหัวหอกกัปตันทีมในวัย สามสิบ ปี จากสโมสรอัลนัสเซอร์ในลีกซาอุดิอาระเบีย ซึ่งก้าวขึ้นมาเป็นดาวยิงตัวความหวังของทีม นับตั้งแต่หมดยุคของซามูเอลเอโต้นะครับ ที่ปัจจุบันผันตัวมาสวมสูทนั่งเก้าอี้ประธานสหพันธ์ฟุตบอลแคเมรูนไปแล้ว นอกจากนี้แคเมรูนยังมีกองหน้าประสบการณ์สูงอย่างเอริกมักซิมชูโปโมติงนะครับ ดาวยิงจอมเก๋าของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกพร้อมด้วยสตาร์ดังอาทิเช่นอองเดรฟองแซมโบอองกิซ่ามิดฟิลด์ที่ชื่อยาวๆจากนาโปลี แล้วก็อองเดรโอนาน่าในทวารจอมหนึบจากอินเตอร์มิลาน แต่น่าเสียดายที่โจเอลมาติปประกันหลังจากค่ายหงแดงลิเวอร์พูลประกาศเลิกเล่นทีมชาติไปแล้ว เนื่องจากมีปัญหากับสหพันธ์ฟุตบอลลูกหนังบ้านเกิด ไม่งั้นแคเมรูนจะแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้อีกอย่างแน่นอนนะครับ โอกาสการเข้าสู่รอบต่อไปของทีมชาติแคเมรูนถือว่าเจองานหนักครับในรอบแรก เมื่อถูกจับให้อยู่ในกลุ่ม G ร่วมกับบราซิล เซอร์เบีย และก็สวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งดูจากชื่อชั้นแล้วทัพแซมบ้า น่าจะจองตำแหน่งแชมป์กลุ่มลอยลำเข้าสู่รอบต่อไป ส่วนรองแชมป์กลุ่มต้องแย่งกันอย่างดุเดือดแน่นอน เพราะ สาม ทีมที่เหลือศักยภาพไม่ห่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ทั้งนี้โปรแกรม สอง นัดแรกของแคเมรูนจะพบกับสวิตเซอร์แลนด์และก็เซอร์เบีย ซึ่งถือว่าสำคัญมาก เพราะถ้าหากทัพหมอผีชนะ สอง นัด และเก็บได้ หก แต้มเต็ม พวกเขาก็จะเล่นสบายในนัดสุดท้าย ที่จะพบกับบราซิลนะครับ แต่ถ้าผลงาน สอง นัดแรกออกมาน่าผิดหวัง บอกเลยว่าเวทมนต์หมอผีก็อาจจะช่วยพวกเขาไม่ได้ล่ะครับ และถ้าสมมุติว่าแคเมรูนผ่านเข้าสู่รอบ สอง ได้สำเร็จ ก็จะได้เจอทีมในกลุ่ม H ซึ่งอาจจะเป็นโปรตุเกส กาน่า อุรุกวัย หรือว่าเกาหลีใต้ อย่างไรก็ตามเชื่อว่าเป้าหมายแรกของริโกแบซงและลูกทีมต้องพุ่งชนก่อนเป็นอันดับแรก คือการผ่านรอบแบ่งกลุ่มไปให้ได้นะครับ หลังจากนั้นจะเจอใครในด่านต่อไป ก็ค่อยมาดูกันอีกทีล่ะครับ โปรแกรมการแข่งขันทีมชาติแคเมรูนนะครับ ลงแข่งในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนัดแรกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เจอกับสวิตเซอร์แลนด์ที่สนามอัลจานูฟสเตเดียม วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เจอกับเซอร์เบียที่อัลจานูฟสเตเดียมเช่นกันนะครับ แล้วก็ค่ำคืนวันศุกร์ที่ สอง ธันวาคมเวลาตีสองครับ เจอกับทีมชาติบราซิลที่ลูเซลไอคอนิกสเตเดียมนะครับ ใครที่แอบลุ้นแอบเชียร์ทีมชาติแคเมรูนอยู่บ้างก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ไปคอมเมนต์บอกไว้นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมไปทายกันว่าแคเมรูนจะไปถึงรอบไหนในเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสอง ครั้งนี้แหละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม